พร้อมเต็มตัว one two three หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
20 ธันวาคม 2566 ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด
เป็นหน้ารู้ว่า
เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ ไม่เห็นหน้าพ่อมากกว่า
ล่ะ
ใช่พ่อยังยังไม่เห็น
วันนี้เดี๋ยวขยับนิดนึงวันนี้เซ็ตแกว่งในกรอบแคบนะครับปิดบวกบวกลบลบปิดปิดแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดนะครับอยู่ที่บวก 1.49 จุดนะครับอยู่ที่ 1394.90 ไปรอเบรก
1,400
1,400 ลุ้นเหมือนกันนะครับมูลค่าการซื้อขายยังน้อยอยู่นะครับ 3.3 หมื่นล้านบาทแรงซื้อมาจากกลุ่มอิเล็กประกันแรงขายมาจากกลุ่มพลังงานขนส่งอสังหาค้าปลีกและก็การเงินครับส่วนตัวที่พยุงตลาดได้ก็คือเดลต้า
ค่ะ อีกแล้วเหรอ again
อีกแล้วครับ again ครับ
ต่างชาติขายออก 1,500 ล้านบาท กองทุนซื้อเข้า 500 ล้านบาท โบรกเกอร์ซื้อเข้า 40 ล้านบาท รายย่อยซื้อเข้า 900 ล้านบาทค่ะ
ครับแนวรับแนวต้านของเซ็ตน่าจะเป็นที่เดิมเหมือนเมื่อวานนะครับเพราะว่าไม่ไปไหน ครับตัวที่1ครับ NYT
NYT ราคา 4 บาท 38 สตางค์ บวก 14 สตางค์ค่ะ
มองแบบนี้ก็น่าจะ overbought นะ
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
จุดต่ำสุดจะเป็น 3.98 บาทหนึ่งเลยนะครับ ถ้าเป็นเส้นแดงก็จะเป็น 4 ไม่น่าจะหลุด 4 บาทนะครับ
ใช่
แล้วก็เป็นรอเบรกจุดแรกครับ4บาท80 สตางค์ครับ
อ๋อ
Time Frame 15 นาทีปิดไม่สวยแต่ว่ามี volume เข้านะเขาขึ้นไปสูงสุดที่4บาท44แล้วก็หล่นลงมาปิดที่4บาท38ถ้ามองแบบนี้ก็รอพัก นิดนึงก่อนนะครับเพราะว่า overbought ไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ NYT เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับส่งออกและนำเข้ารถยนต์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 48 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 4 บาท 28 สตางค์ แนวต้าน 4 บาท 44 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 4 บาท 52 สตางค์ค่ะ
วันนี้เปิดที่4บาท24นะครับขึ้นไปสูงสุดที่4บาท44 20 สตางค์แล้วนะ
ค่ะ
แล้วก็ลงมาปิดที่4บาท38ครับแล้วก็ RSI เดี๋ยวดูตัวนี้ก่อน EMA 89 ครับ 3.99 ก็คือ4บาท
เบรกไปแล้ว
เบรกไปแล้วใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ RSI อยู่ที่ 71.19 ครับ volume ซื้อเข้า96 ล้าน ขายออก 4 ล้าน ATC 1 แสนครับ
ขายออก 4 ล้าน ส่วนงบของ NYT มีกำไรค่ะ
ครับ overbought ไปแล้วก็รอพักดีกว่านะครับ
ค่ะ
ตัวที่2ครับบลุก
ลุกราคา 50 สตางค์ บวก 3 สตางค์ค่ะ
เหมือนจะเคยติดสแกนเราไปแล้วนะถ้าพอจะไม่ผิดนะแต่ว่าเขาเบรกจุดเดิมครับ47
ค่ะ
สตางค์ขึ้นไปยืนที่50 สตางค์ได้ก็น่าจะลุ้นไปต่อนะแต่ว่าถ้าขึ้นไปโซนบนแบบนี้แล้วขยับแบบนี้นะ
50 สตางค์ ค่ะ
เสี่ยงพักเหมือนกันเหตุผลที่น่าจะเสี่ยงก็คือ volume น้อยลงนะครับ
ค่ะ
สำหรับบลุกนะครับ จุดต่ำสุดจะเป็นไปรอที่แถวแถว45 สตางค์
โอเคค่ะ
แล้วก็ด้านบนจะเป็น 52 ครับ ถ้าเบรกได้ก็ลุ้นไปต่อนะครับสำหรับลุก time frame 15 นาที ไม่มีอะไรพยายามจะยืนอยู่บนโซนบน แต่มี banker ทยอยเก็บนะครับ
ค่ะ ลุกเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการเงิน ภาพรวมบริษัทขาดทุนแต่มีปันผล มี value รายอยู่ที่ 33 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 47 สตางค์ แนวต้าน 53 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 56 สตางค์ค่ะ
เปิดที่ 48 ปิดที่ 50 สตางค์ 2 สตางค์นะครับ แล้วก็ไปรอลุ้น
เบรกหมดแล้ว
เบรกหมดแล้วไฮไปแล้วนะครับไอซ์อยู่ที่ 65.40 ก็คือจ่อเข้าโซน overbought นะ
ค่ะ
volume ซื้อเข้า 35 ล้าน ขายออก20 21 ล้านนะครับ แต่ว่ามีจุดที่น่าสนใจคือเขามี ATC ครับ 11 ล้าน
ค่ะส่วนงบของลุกก็ขาดทุนค่ะ
ตัวต่อไปนะครับ
เราจะไปเลย
7 Up
เซเว่นอัพราคา 40 สตางค์บวก 1 สตางค์ค่ะ
น่า run นะตัวนี้พ่อบอกเลย7 Up นะครับ
ค่ะ
จุดต่ำสุดจะเป็น 37 สตางค์ นี่นะครับ 37 สตางค์แล้วก็ยกตัวขึ้นมา วันนี้สูงสุด 43 ลงมาปิดที่ 41
40
40ล่ะ
ใช่
40 สตางค์ครับขออภัย Time Frame Day ก็ไปรอเบรกที่แถวแถว จุดแรกนะ 43 ให้ได้ก่อน จุดต่อไปก็จะเป็น 46 สตางค์นี้แหละ Time Frame 15 นาทีไม่มีอะไรครับ
ค่ะ
ไม่มีอะไรน่าสนใจ ครับ ยังสะสมอยู่
เซเว่นอัพเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับพลังงานทดแทน ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายอยู่ที่ 28 ล้านบาทค่ะ
ครับ
แนวรับ 38 สตางค์ แนวต้าน 43 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 46 สตางค์ค่ะ
เปิดและปิดเท่ากันก็คือ 40 สตางค์ใช่ไหมครับ ขึ้นไปสูงสุดที่
ใช่ค่ะ
43 แล้วก็ ตัวนี้ก็ยืนไปรอเบรก EMA 89 ครับ 43 สตางค์ ถ้าเบรกได้ก็ลุ้นไปต่อนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ RSI อยู่ที่ 51.81 volume ซื้อเข้า 43 ล้าน ขายออก 20 ล้าน แล้วก็ ATC 5.6 ล้านครับ
ค่ะ ส่วนงบของเซเว่นอัพก็ขาดทุนค่ะ
เริ่มไม่น่าสนใจแล้ว ตอนแรกน่าสนใจ ขาดทุนเลยไม่น่าสนใจ ตัวต่อไปครับ ตัวนี้น่าสนใจนี้ก็คือหาฐานเจอแล้วแล้วก็ลุ้น rebound ขึ้นแท่งมา3วันแล้วนะ
ใช่ ค่ะ
สำหรับ Windows ครับ
Windows ราคา 1 บาท 17 สตางค์บวก 3 สตางค์ค่ะ
Time Frame 15 นาที เพราะพ่อไม่ดู Time Frame Day เพราะมัน สะอาดหมดจดไงเป็นหุ้นใหม่ Time Frame 15 นาทีก็
ลง
ขึ้นไปสูงสุด ที่ 21 บาท 21 เป็นสะดุดเนาะ แล้วก็มี volume ทยอยเข้าด้วยนะครับ ก็น่าสนใจเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูกลับไปดู Time Frame Day ก็นิดนึงนะจุดต่ำสุดของเขาจะเป็น1บาท4สตางค์
อ่ะ
4 สตางค์นะครับ แล้วก็ ขึ้นไปสูงสุดที่1บาท20เท่าไหร่ 21ก็รอลุ้นเบรกนี่แหละครับเส้นแดงนะครับ1บาท 30
21 ค่ะ Windows เป็นหุ้นไซด์เวย์เป็นหุ้นเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้าง
จริงดิ
ใช่เขาทำเกี่ยวกับประตูแล้วก็หน้าต่าง
นะ
ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 35 ล้านบาทค่ะ แนวรับ1บาท14สตางค์ แนวต้าน1บาท21สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น1บาท23สตางค์ค่ะ
เปิดที่1บาท13แล้วก็ขึ้นไปสูงสุดที่1บาท21ลงมาปิดที่1บาท17นะครับอันนี้ก็คือส่อสัญญาณลุ้น rebound
ค่ะ
เป็นหุ้นใหม่เพิ่งลงตลาดนะครับ EMA ไม่มี RSI อยู่ที่ 52.19 ครับ volume ซื้อเข้า17ล้านขายออก10ล้านแล้วก็ ATC 1ล้าน6ครับ
ค่ะ ส่วนงบของ Windows มีกำไรค่ะ
ครับ ต่อไปดอ
<laughs>
Windows แล้วก็ดอต่อไปประตูตัวต่อไปนะครับ
ไปเลยต่อไปเลย
VCOM
VCOM ราคา3บาท84สตางค์บวก8สตางค์ค่ะ
ตัวนี้ค่อนข้างซิ่งนะแล้วก็ volume เบาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ลูกลงอ่ะมันมีจุดไหนที่น่า
เขามีจุดที่น่าสนใจอยู่
อ๋อเหรอครับ
ใช่
จุดต่ำสุดจะเป็น3บาท70ครับตรงนี้ล่างๆนะ วันนี้ ขึ้นไปสูงสุดที่3บาท88นะก็ไปรอลุ้นเบรก
4 บาท
4 บาทนะครับ time frame 15 นาทีมี banker เข้าท้ายตลาดด้วยนะครับ ขึ้นไปสูงสุดที่3บาท33บาท 88แล้วก็ลงมาปิดที่3บาท84มี
88
volume เข้านะครับน่าสนใจเหมือนกันเดี๋ยวต้องไปดู
วีคอมเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 200,000 บาทค่ะ
ส่งกราฟสวย
แนวรับ3บาท76สตางค์ แนวต้าน3บาท92สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น4บาทถ้วนค่ะ
เปิดที่3บาท76แล้วก็ขึ้นไปสูงสุดที่3บาท88ลงมาปิดที่3บาท84ไปรอลุ้นเบรก
4 บาท
EMA 89ครับ4บาท4สตางค์ก็คือ4บาทนั่นเอง RSI อยู่ที่ 52.63 ครับ Volume ซื้อเข้าขายออกไม่มีแต่จุดที่ตั้งข้อสังเกตก็คือมี ATC เข้าครับ11ล้าน
ใช่ แล้วก็เขามี Big Lot เข้าจำนวน 41 ล้านด้วย แล้วก็บริษัทก็มีกำไรด้วย
อ๋อ อันนี้ก็คือจุดน่าสังเกตของเขานะครับสำหรับ
ใช่ใช่
VCOM ครับตัวต่อไป Glocon
โกลคอนราคา 37 สตางค์บวก 3 สตางค์ค่ะ
จุดต่ำสุดจะเป็น32สตางค์เป็นดูทรงแล้วยังลงไม่สุดนะเนี่ย ใช่ไหม
ใช่
32สตางค์ครับวันนี้ตีกลับขึ้นไปที่37สตางค์ไปรอลุ้นเบรกจุดแรกครับเส้นแดง43สตางค์ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าเบรกได้ก็น่าจะ ต้องสลัดตรง43ให้ได้ก่อนเพราะว่ามีคนดอยเยอะ
ดอยเยอะ
time frame 15นาที ปิดสวยนะเนี่ย
อืม
ใช่ไหม
ใช่
ลงมาต่ำสุด 32 แล้วก็ดันตัวกลับขึ้นไปมี banker เข้านะครับ
ค่ะโกลคอนเป็นหุ้นเทรนขาลงเป็นหุ้นเกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์พลาสติก ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 5 ล้านบาทค่ะ
ครับ
แนวรับ 33 สตางค์ แนวต้าน 40 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 43 สตางค์ค่ะ
แต่ว่าเขามีข่าวใช่ไหม
ใช่
เขามีข่าวว่าไงครับ
เขามีข่าวว่าอดีตผู้บริหารของเขาเนี่ยก็คือกลับมาดำรงตำแหน่งแล้ว
กลับมาดูแล
ใช่ กลับมาดูแลแล้ว
โกรคอนต่อนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับเป็นอดีตผู้บริหารมือทอง
จะมี
ของ
โกลค
โกรคอนนี่เองนะครับอันนี้ข่าวจาก
ใช่ หุ้นสมาร์ท
หุ้นสมาร์ท นะครับ
ค่ะ ส่วนงบของโกลคอนก็ขาดทุนค่ะ
ต่อไปนะครับ
ตัวต่อไปเลย เป็นหุ้นวอลเลน
ตอนนี้ก็มีข่าวเหมือนกันนะ K Warrant 2
ใช่ K Warrant 2 ราคา 32 สตางค์บวก 4 สตางค์ค่ะ
จุดต่ำสุดจะเป็น20สตางค์ใช่ไหมคะ ตรงนี้นะครับแล้วก็ขึ้นไปสูงสุดที่32ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
33แล้วก็ลงมาปิดที่32ไปรอเบรก42สตางค์ครับแต่ว่าตั้งข้อสังเกตตรงนี้ก็คือเหมือนจะขึ้นโค้งตัวอยู่นะคะ ใช่ไหมขึ้นโค้งตัวอยู่เพราะว่ามีวอลลุ่มเข้าด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ใน time frame day time frame 15 นาที เหมือนจะปิดโดดด้วยนะครับขึ้นไปสูงสุดที่33ลงปิดที่32วอลลุ่มทยอยเข้าเก็บครับสำหรับ
ค่ะ
K Warrant 2ครับ
K Warrant 2 มี value รายได้อยู่ที่ 900,000 บาทค่ะ
อายุเป็นไง
แนวรับ 28 สตางค์ แนวต้าน 35 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 39 สตางค์ค่ะ แล้วก็เขาจะหมดอายุการเทรดวันที่ 15 เดือน 5 ปี 24 ค่ะ
ปีหน้าเนาะ
ใช่
โอเคพฤษภาหน้า เปิดที่30สตางค์แล้วก็ขึ้นไปสูงสุดที่33ลงมาไปที่32เป็นหุ้นใหม่แล้วเนี่ยเพิ่งรู้
ใช่ค่ะ
ไอซ์อยู่ที่ 68.38 จอเข้าโซน overbought นะครับ
กล่องกัน
volume ซื้อเข้า 1.5 ล้านขายออก 1.2 ล้านแล้วก็ ATC 100,000 ครับ
ค่ะ แต่ว่าเขามีข่าวนะ
เขามีข่าวอยู่ตรงไหนนะพอเก็บแบบตรงนี้เดี๋ยวปิดตรงนี้ก่อน
เขามีข่าวว่า
นักลงทุน
ท่านหนึ่ง
ท่านหนึ่งนะครับคว้าหุ้น K เข้าไปอีก 0.74% นะครับ
อ่า
ทำให้เขาเป็นคนถืออยู่ที่ 10% 10.74% นะครับ
อ่า โอเคค่ะ
ข่าวจาก
ทีนี้ ข่าวจาก
หุ้น Insight ครับ
หุ้นอินไซต์ ใช่ ตัวต่อไป
ต่อไปตัวสุดท้ายนะครับตอนนี้มาตามสบายเพราะว่าสบายวอลเลน2ของเราที่ติดสแกนวันนั้น
<laughs> ใช่
วันนี้มาแล้วนะครับ
อ่า
ชน selling เลยครับ
<laughs>
ของหุ้นสามัญเขานะ
ค่ะ
หุ้น warrant ไม่ชนแต่สมาชิกในห้องเราที่เราแจ้งไว้ก็น่าจะ
อืม ค่ะ
พอส่งค่าขนมให้ลูกบ้าง
<laughs> ใช่ค่ะ SB Next Warrant 2 ราคา 22 สตางค์บวก 4 สตางค์ค่ะ
จริงๆก็ชื่อสบายเน็กนะ
ใช่ก็
สบายคอนเน็ก จุดต่ำสุดจะเป็น 14 สตางค์ครับ ตรงนี้ แล้วก็ ขึ้นไปสูงสุดวันนี้ที่ 25 สตางค์ลงมาปิดที่ 22 ไปรอรุ่นเบรกโซนบนตรงนี้ก็คือ 29 สตางค์ครับ
9
มี banker เข้าด้วยนะครับ Time Frame Day Time Frame 15 นาทีก็ดูมีสีสันเหมือนกันนะ
อืมใช่
จากที่ไม่มีสีสันมาตั้งนาน แล้วก็มี
<laughs>
banker เข้านะครับ
อ่า
ก็น่าสนใจเหมือนกันต้องไปดูหุ้นสามัญชนเซลลิงป่ะ
ชนแล้ว SB Next กับ
ไม่ใช่ ลูกพี่เขาอะ
อ๋อใช่
สบายอะ
<laughs>
เขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
อ่า SB Next Warrant 2 มี value รายได้อยู่ที่ 18 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 18 สตางค์ แนวต้าน 25 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 29 สตางค์ค่ะ แล้วก็จะหมดอายุการเทรดวันที่ 30 เดือน 10 ปี 25 ค่ะ
โอ้2 ปีเลย
ใช่ 2 ปีเลย
โอเค เปิดที่ 19 สตางค์ครับ ขึ้นไปสูงสุดที่ 25 สตางค์ลงมาปิดที่ 22 นะครับ ตอนนี้ก็ไปรอลุ้นเบรก
ค่ะ
EMA 89 ที่ 32 สตางค์ RSI อยู่ที่ 48.03 ครับ แล้วก็ volume ครับ 43 ล้านซื้อเข้าขายออก 38 ล้าน แล้วก็
เอ
ATC 2 ล้าน 5 ครับ
ค่ะ มีข่าวหุ้นบิ๊กล็อตเข้าก็คือ DIF 15 ล้านบาท
กองทุน
ใช่ TU 10 ล้านบาท แล้วก็ TFFIF 6 ล้านบาท
กองทุนนี่แหละประมาณนี้เป็น trust
<laughs> แล้วก็ใช่
นะถ้าจะไม่ผิดนะ
แล้วก็มี ข่าวหุ้นเข้าใหม่
2 ตัว
ตัว ตัวที่หนึ่งก็คือ ชาโยวอลเลน3
เป็นหุ้นวอลเลน
ใช่
ราคาเท่าไหร่
ราคาเท่าไหร่
ลูกได้ดูไหม
เขายังไม่บอกไม่ใช่หรอ
9 บาท
9 บาท โอ้
9 บาทนะครับ
9 บาทเลยนะ
มีอีกตัวหนึ่ง11 บาท
ใช่ อีกตัวหนึ่งก็คือ
ก็คือ SCGD
เป็นหุ้นเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์
ตัวนี้จะมี
ก่อสร้าง
เขาจะโยกคนที่ถือคอตโต้
อืม
คนที่ถือหุ้นคอตโต้เขาจะโยกมาอยู่ที่ SCGD
อ่า โอเคค่ะ
ก็จะเท่าไหร่ต้องดู113 1 1 ล้าน113 ล้านหุ้น
อ่าโอเคค่ะ
นะครับ จากคอตโต้นะครับมาอยู่ที่นี่
อ่า
คนที่ตอบรับคำเสนอจากคอตโต้มา 203 ล้านหุ้นครับ
อ่า โอเคค่ะ
IPO เข้าตัวนี้ 11 บาท 50 สตางค์ครับ
ค่ะ
สำหรับอะไรนะ
SCGD
SCGD ครับ
โอเค
หมดหรือยังครับ
หมดแล้ว
โอเค เทรดระมัดระวังครับ ช่วงนี้เซ็ตยังไม่
ค่ะ
rebound ครับ
ใช่ค่ะ
หุ้นซิ่งดีฤทัยได้ทุกวันอยู่แล้วนะถ้าใครติดตามเราดีๆนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
โชคดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ